สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ผมต้นกล้า เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะครับ ผมจะพามาเยี่ยมชมนะครับ อาณาจักรรถไถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ครับไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ผมร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะครับ ผมอยู่กลางป่ากลางเขาเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ว่าร้านที่ร้านเรามีอะไรบ้างนะครับ ถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาณาจักรรถไถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ ตอนนี้นะครับผม ที่เมื่อกี้พาชมบรรยากาศร้านนะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาชมรถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ ว่า ทางร้านเรามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำเป็นตัวอุปกรณ์ดูเลยนะครับ ผมที่มือโรตารี่ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่ของยี่ห้อนาซานะครับ ตัวนี้นะครับขายดีมากนะครับ ตัวนี้สต็อกก็หมดแล้วนะครับ ผมเหลือแค่ไม่กี่ตัวนะครับวันนี้สต็อกมาเกือบ200ตัวนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีจะเป็นทั้งเป็น เครื่องอัดฟางนะครับ ผมเครื่องอัดฟางครับเครื่องอัดฟาง SB 130 พันนะครับ ผม สวยๆเลยนะครับ มีปุ้งกีแล้วก็มีนะครับ ผมตัวปุ้งกีกาดตัวนี้เป็นกาดไม่ใช่กาดเกษตรนะครับ เป็นปุ้งกีปากเล็กนะครับ ตัวนี้ ครับ LA 588นะครับ ติดตั้งกับรถ L 4708 L 5018นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับ พร้อมติดตั้งเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีรถบริการไปขนส่งมาติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ มาวันนี้ทีนี้เราจะพาชมรถแทรกเตอร์นะครับ ตอนนี้ที่ร้านเราก็มีน่าจะร่วมๆน่าร่วมๆประมาณสักตอนนี้ก็น่าจะมีที่สต็อกก็น่าจะมีรถแทรกเตอร์เฉพาะรถคูโบต้านะครับ น่าจะประมาณสัก40กว่าคันนะครับ ได้นะครับตัวนี้นะครับ แต่ติดจองไปแล้วนี่ติดจองแล้วเท่าไหร่พี่ติ๋ว
ประมาณ37
37 คันเหลือแค่3คันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ผมในเดือนนี้นะครับขายดีมากนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าเกษตรกรกำลังที่จะเตรียมลงนากันแล้วนะครับ ทีนี้ตอนนี้ก็จะเหลือเป็น ตัวยันมาเราก็มีนะครับ ผมยันมาที่ใหม่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยันมา51นะครับ51แรงม้านะครับ ตัวนี้รถปีน่าจะปี4เท่าไหร่
ปี59
59ตัวนี้ปี59นะครับตัวนี้พี่ติ๋วแพนเลยนะครับ59ครับ EF 514T นะครับ ตัวนี้ปี59รถสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเป็นวิดีโอหรือว่าคลิปนะครับที่ คลิปของการทำงานของรถนะครับ ผมก็สามารถสอบถามว่าที่ร้านได้นะครับ ที่เพจร้านหรือว่าเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรทางร้าน เดี๋ยวให้พี่ติ๋วทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้นะครับ นี่พามาชมกันเลยนะครับ นี่รถเหลือแค่ไม่กี่คันใช่ไหมพี่ติ๋ว
เหลือ3 คันค่ะ
เหลือ 3คันนะครับตอนนี้นะครับผมรถเดือนนี้รถเหลือแค่3คันนะครับรถเป็นสต็อกประมาณ40กว่าคันนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็น EF 393T นะครับตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection เลยนะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ได้ ผานใหม่นะครับ เป็นผาน5ใหม่หรือว่าลูกค้าจะเป็นผาน4ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งราคาอยู่ที่
แปด
385,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ใหม่ๆเลยนะครับ ดูดีดูสังเกตจาก เนี่ยครับ เนี่ยตัว mark ตัวเมิร์กของจากโรงงานนะครับ ผม mark ของจุดล้อนะครับต่างๆเนี่ยครับ อันนี้ก็เหลือแค่2คันยันมาน่าจะเหลือ3คันใช่ไหมครับยันมาเหลือ 3 คันกับอีก08
ยามาเหลือ 3คัน
SP ตัวนี้ติดจองมาแล้วใช่ไหมพี่ติ๋ว
ติดจองไปแล้วค่ะ
ติดจองไปแล้วครับ ลูกค้าจังหวัดไหนครับ
ลูกค้าจากน้ำพองค่ะ
ลูกค้าจากน้ำพองนะครับผมสภาพนี้ก็ซื้อใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs>
โอ้โหขายดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับติดจองของคุณสมพานพาหวังครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับแนะนำจะต่อเลยคือเป็นคีบอ้อย คีบอ้อยแท้จากโรงงานเลยนะครับผมคูต้าเอ๊ะแต่ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ใหม่มากเลยนะครับ
ติดจองไปแล้วค่ะตัวนี้
ตัวนี้ก็ติดจองแล้วใช่ไหมพี่ติ๋ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห มาไวไปไวนะครับ ตัวนี้รถเกือบ 100% เลยนะครับ นี่แพนดู ให้กล้องแพนดูตรงใบมีดนะครับ เนี่ยครับ คือใช้งานน้อยมากนะครับผม เดี๋ยวเราดูชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นปี
ปี 62 ค่ะ
เท่าไหร่ครับพี่ติ๋วปี 62นะครับผม ใช้งานแค่367ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ติ๋วแพนให้ แพนกล้อง โอเคครับนี่337ชั่วโมงเลยนะครับผมแต่ตัวนี้น่าจะเป็นหมาแทะแล้วนะ330ชั่วโมงนะครับ รถใหม่มากๆเลยครับผมนี่นะครับ อาณาจักรของ รถไถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ ตอนนี้นะครับผมนี่ครับแพนดูรอบๆก็ได้ รอบครับ ตัวนี้เป็น 4708 SP ใช่ไหมพี่ติ๋ว ตัวนี้ก็ติดจองมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ติดจองไปอีกครับของคุณสุกลนะครับอีกตาแสงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจังหวัด
ลูกค้าจากน้ำ กระนวนค่ะ
กระนวนนะครับตัวนี้ลูกค้าจากกระนวนขอนแก่นใกล้ๆเรานี่เองนะครับ ครับ แล้วก็จะมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้มี รุ่น M แต่ตัวนี้กำลังเช็คสภาพอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น M95 ใช่ไหมพี่ติ๋ว
ใช่ค่ะ
M95 ตัวนี้ก็ติดจองใช่ไหมครับติดจองไปแล้วตัวนี้หรือทำสีอยู่นะครับเราตรวจเช็คนะครับ
ติดจองไปแล้วค่ะ
อันนี้ช่างเรา ตัวนี้คือช่างเรา จะตรวจเช็คระบบก่อนก็คือลองใช้งานก่อนนะครับ test ระบบต่างๆเอาไปใช้งานจริงไปดันดินจริงเราจะได้รู้จุดต่างๆ ว่ารถมันสึกมันหลอรุ่นพังตรงไหนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้ตรวจเช็ครอบคันเลยใช่ไหมพี่เตี๋ยว
ใช่ค่ะ
ตรวจเช็ครอบคันเก็บสีรอบคันนะครับ สีต่างๆ รอบคันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้กล้อง pan เดี๋ยวสภาพที่ว่ายังไม่เก็บก่อนนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยววันที่เราจะส่งรถลูกค้านะครับ ผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ ผมเนี่ยให้ลูกค้าจำได้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับ M9540 นะครับ รหัสเครื่องยนต์นะครับ ผมเป็น 2GWO681 นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนที่ทำเสร็จนะครับ ผมว่ารถมันจะสวยขนาดไหนนะครับเนี่ยให้ดูสภาพนี้ก่อน แต่ว่าทีนี้เครื่องยนต์ดีนะฮะเครื่องยนต์ดี แล้วก็ทางเราจะมา เปลี่ยนซีลต่างๆนะครับ ให้ชม นี่ครับรถสต็อกเราน่าจะมัน40กว่าคันนะครับตอนนี้ครับที่จอดเรียงรายอยู่แล้วก็จะมี โซนภายในของอู่ซ่อมบำรุงนะครับตอนนั้นก็น่าจะประมาณ10กว่าคันที่กำลังช่างกำลังตรวจเช็คอยู่นะครับผม ตัวนี้เป็น L5018 ตัวนี้ติดจอง
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ยังอยู่ภายใน ตัวนี้เปิดราคาที่
550,000 บาท
550,000 บาทดาวเท่าไหร่ครับ
ดาวน์60,000 บาท
ดาว60,000 บาทเองนะครับ ผมส่งปีละ
ปีละประมาณ120,000นี่แหละค่ะ
ประมาณ 120,000นะครับรวมงวดย่อยแล้วนะครับ ผมถ้าหากงวดย่อยก็จะประมาณอันนี้รวมงวดย่อยยัง
รวมแล้ว
รวมงวดย่อยแล้ว120,000นะครับ
120,000นี้ถ้าหักงวดย่อยก็เหลือประมาณ 90,000กว่า
ตัวนี้ก็คือเหลือแค่คันเดียว
ใช่ค่ะ
เหลือแค่คันเดียวนะครับ ผมเหลือแค่คันเดียวนะครับ ตอนนี้เหลือคันเดียวถ้าลูกค้ามาเช้าคือน่าจะอดนะครับว่ารถตอนนี้น่าจะเข้าอีกก็คือกลางเดือนน่าจะวันที่17 18นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งวันที่5ครับผมตัวนี้เพิ่งวันที่5นะครับ มีเหลือแค่คันเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวจะพามาชมที่ลูกค้าจองไว้นะครับ ผม อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าจองหมดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
รอเข้าตรวจเช็คเนาะ อันนี้ก็จองหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น L4018 นี้
L47
L47 L4708 นะครับ
08
SP นะครับนี่ครับ
DT
4708 DT ใช่ไหมพี่ติ๋ว4708 DT นะครับผมเนี่ยครับสวยๆเลย นะครับกล้องแผ่นสีนี่สีเรา สั่งทำพิเศษเลยนะครับ ผมเราสั่งทำจากโรงงานที่เขาทำสีรถยนต์นะครับ คือเราจะไม่ใช้สีสเปรย์หรือว่าสีกาที่เราพ่นนะครับ ที่ไม่ได้อบนะครับ ตัวนี้มันกับรถใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบมีดด้านหน้าใหม่ด้วยนะครับมีดด้านหน้านาซา ครับผมสินค้าคุณภาพดีนะครับ ผม การันตีจากโรงงานที่ได้รับคุณภาพนะครับ จากนาซานะครับ ครับ ใบมีดใหญ่ครับ สลักใบมีดใหญ่ตัวนี้ใช้เป็น10 ปีนะไม่มีสึกนะครับ ตัวนี้นี่ครับ ครับสลักใบมีดใหม่ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่ไม่มีใบมีดนะครับ ก็ติดต่อมาหาเราได้นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ผมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพวนโรตารี่นะครับ ผมแล้วก็เป็นใบมีดนะครับมีสต็อกเลยครับของนาซานะครับ ตัวนี้นะครับ สินค้าคุณภาพนะครับ จากนาซานะครับ ตอนนี้นะครับมี1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25สต็อกที่ข้างหลังนี่ก็น่าจะ รอประมาณจะ20กว่าคันกับในอู่ซ่อมใช่ไหมพี่ติ๋วครับอันนี้ก็คือรถที่ลูกค้านะครับลูกค้าสั่งจองไว้แต่ว่ายังไม่ได้ส่งนะครับรอเข้าตรวจเช็คกับช่างเรานะครับผม รถแมคโครเราก็มีนะครับผมเป็นแมคโครเล็กนะครับเป็นตัวนี้เป็น913นะครับเป็นรถ3ตันนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 380,000 บาทนะครับตัวนี้เราเปลี่ยน sprocket ให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเดินข้างหน้าให้นะครับตัวนี้กำลังเช็คอยู่ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่จะสั่งจองเป็นรถไถมือสองนะครับก็คือไม่ต้อง กลัวเลยนะครับว่าสั่งจองกับทางร้านเราเราจะไม่ได้รถนะครับผมว่าได้สภาพไหนนะครับคือทางร้านเราเนี่ยตรวจเช็คให้นะครับทุกคันนะครับอันนี้เป็นจุดซ่อมบำรุงเล็กนะครับตรงจะมีแล้วก็จะมีอู่ข้างในอีกทีนะครับนี่ช่างกำลังตรวจเช็คให้ไปดูนะครับตัวนี้คือตรวจเช็ครอบคันนะครับ คันนี้ติดจองของคุณสุพินใช่ไหมพี่ติ๋ว
สุพินกองแสงค่ะ
ลูกค้าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้ ช่างกำลังตรวจเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้นะครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นซีลเพลากลางด้วยแล้วก็แต่เราก็ขอเช็คออกมาให้มัน เช็คพวกระบบคลัตช์ด้วยลูกปืนคลัตช์ด้วยนะครับเนี่ยเช็คละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูสภาพนี้ก่อนนะตรวจเช็คเดี๋ยววันที่ส่งรถเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าสภาพจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ฝากรถเกี่ยวด้วยนะครับนี่เรามีรถเกี่ยวไหมเกี่ยวรถเกี่ยวมีเนาะ รถเกี่ยวนี่สต็อกตัวนี้น่าจะมีราวๆ5คัน5คัน
5 คัน
ติดจองไปแล้ว3คันนะครับอันนี้
เหลือ 2ค่ะ
3คันเหลือ2คันนะครับผมก็ท่านใดลูกค้าท่านใดนะครับที่ รถข้าวนะครับผมก็เราก็มีสต็อกนะครับผม มาช้าก็น่าจะอดนะครับตอนนี้ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับของทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับผมนี่นะครับ คีบอ้อยนะครับผม คีบอ้อยเรานี่เริ่มต้นที่
75,000
75,000 บาทครับคีบอ้อยนะครับคีบอ้อย 75,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ โรตารี่เก่าก็มีนะครับผมโรตารี่เป็นหัวมือสองผานพวนนะครับผานพวนเครื่องปลูกมันนะครับ แล้วก็เราจะมีคีบอ้อยใหญ่นะครับของรถฟอร์ดแล้วก็ของรถรุ่น M นะครับข้างหน้าก็มี 3-4 ตัวนะครับ แล้วยังมีตกท้ายด้วยนะครับนี่ รถอีแตนครับเพื่อการเกษตรนะครับ ตัวนี้เครื่อง14แรงนะครับ14แรงพัดตัวนี้มีดัมด้วยนะครับดัมได้5เกียร์ เป็น6ล้อนะครับพิสโลกลางนะครับให้แล้วก็มีดัมด้วยดัม5ตันนะครับตัวนี้ หรือว่าท่านใดชอบแบบเปิดประทุนนะครับ สามารถซื้อไปได้นะครับขี่เล่นครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับผมอาณาจักรรถไถมือสองนะครับผมรถไถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานตัวนี้นะครับผม ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงครับ ผานไถ โรตารี่เครื่องปลูกมันเครื่องปลูกอ้อยนะครับ คีบอ้อยครับเครื่องอัดฟางนะครับผมปุ้งกีมีหมดนะครับผมตัวนี้นะครับ รถไถว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่น B รุ่น L รุ่น M นะครับตัวนี้เรามีให้หมดนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจทั้งรถใหม่และรถเก่านะครับตัวนี้ ดาวได้ผ่อนได้นะครับนี่มาที่ร้านเราได้นะครับเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะครับผมอยู่ที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่กลางทุ่งนาหลังๆเป็นภูเขานะครับผม นี่ครับวิวดีมากครับ ครับ จะมีเงินแค่100 200 300ก็เข้ามาได้นะครับผมไม่มาซื้อรถก็มากินกาแฟกันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจมองหารถ การเกษตรไว้ใช้งานอยู่นะครับ ก็สามารถ โทรหาเราได้หรือว่า add ไลน์มาสอบถามได้ที่หน้าเพจนะครับเพจเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะครับจำหน่ายรถไถมือสองนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ของทาง YouTube ของทางเพชรรุ่งเรืองเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตรถใหม่ๆที่เราลูกค้าสั่งจองนะครับตอนนี้ลูกค้าสั่งจองไว้ว่ามันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม